สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาเล่นเกม Roblox กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเล่นด่านตำรวจนะคะ เราเป็นผู้ร้ายเราก็ต้องหนีไป เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ นี่นะคะ ด่านมาแล้วก็ปีนไปเลย นี่แล้วก็ปีนใต้กำแพงนะ ปีนไปเลยค่ะ เฮ้ยทุกคน มีท่อให้มุดด้วย แล้วก็เปิดท่อแล้วก็มุดไป เราต้องหนีออกไปจากคุก ทุกคน เปิดท่อเลย ทุกคนเราเจอเพื่อนด้วยเขานิ่งอะโอเคค่ะ ไม่เป็นไร แล้วก็ไปจะไปกระโดดเลยนะคะ โอ้โห ทุกคน ที่คุกนี้ลึกลับมากเลย แล้วก็กระโดดไปนะคะ เสียวมากเลย แล้วก็กระโดดไป ทุกคนมีประตูด้วย โอ้มีหนามด้วยทุกคน ถ้าเราตกลงไปตายแน่เลย เราต้องกระโดดไปตรงไหนเนี่ย เรากระโดดไปตรงขอบๆได้ไหมนั่นอืม ตก ไม่เป็นไรค่ะ กระโดดไปเลย มันต้องมีปุ่มเปิดแน่นอน ตกอีกแล้ว เอ้า มีปุ่มจริงๆด้วย เรามองไม่เห็น โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็กระโดดไปเฮ้ยเกือบตก เราก็กระโดดไป เพื่อนไปก่อนเราแล้ว นี่นะคะ เราก็เอาไขควง มาเงี้ย ประตู มันไม่ใช่ประตู มันคือท่อ แล้วก็กระโดดลงไปนะคะ โอเคค่ะทุกคนโอ้ย เจอตำรวจด้วย ตำรวจวิ่งตามเรามาแล้ว เราต้องไปทางไหนยัง ทุกคนดูสิ เห็นเงาตำรวจแล้ว อ๋อ เราต้องวิ่งไปกดปุ่ม เราจะกดทันหรือเปล่าเนี่ย ทุกคน ขึ้นบันไดไปเลย อือตำรวจ ตำรวจน่าจะไม่วิ่งมาแล้ว โอ้โห ตำรวจวิ่งมาติดๆ โอเคค่ะทุกคน ตำรวจกระโดดลงมาแล้ว เดี๋ยวเราก็เดินไปตามเส้นทางนะคะ อย่าให้ตกนะ ตรงนี้เรากระโดดได้ไหมเนี่ย เรากระโดดได้ โอเคค่ะทุกคน เจอท่ออีกแล้ว แล้วก็กระโดดลงไป อุ้ย ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำชาย แล้วก็เปิดไป ว่าแล้วห้องน้ำมันต้องมีอะไรลึกลับ ทุกคน ขุดเลย ขุดไป ขุด ขุด ว้าย ตกลงมาแล้ว โอ้โห ที่คุกนี่ลึกลับมากเลย กลัวตกอยู่นะทุกคน ข้างล่างมีลาวาด้วย ถ้าเราตกเราตายแน่เลย เราตกจริงๆด้วย โอเค ไม่เป็นไร เพื่อนไปแล้ว รอเราด้วยสิ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็กระโดดไป ครั้งนี้หวังว่าจะไม่ตกนะ นะใกล้ถึงเส้นชัยแต่เราก็ตก เอ้า เราหาแล้ว ทุกคน อันนี้จะเป็นเหมือน ไม้มาขั้นไหมเราก็ต้องกระโดดไปนะคะ ไม้มันแตกด้วย โอเคไปด่านต่อไปเลย ข้างล่างมีหนามอีกแล้วต้องกระโดดไป อย่าให้โดน อืม เริ่มใหม่นะคะ แล้วก็กระโดดตามเพื่อนไปเลย เพื่อนคนนั้นเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เอ๊ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นก้อนหินแวบๆนะ เจอแล้วก้อนหินเราต้องหลบนะคะ นี่มีที่ให้หลบด้วย น่าจะไม่ทัน ทุกคนเสียวมากเลย ก้อนหินไปแล้ว อ๋อ ตรงนี้มีบันไดด้วยแล้วก็ปีนไปเลยนะคะ ว้าย เราโดนไล่แล้ว เขาเป็นผู้เฝ้ายามใช่ไหม เราแอบหนี เราต้องไปกดตรงนี้ กด กด กดไม่ โอ้ โดนผู้เฝ้ายาม ฆ่าไปแล้ว แล้วก็เกิดใหม่นะคะ แล้วก็ วิ่งไป ทุกคนผู้เฝ้ายามเขามาอีกแล้วอะ อุ้ยติด ไปไม่ได้ เริ่มใหม่อีกแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ครั้งนี้ แล้วก็หนีไปนะคะ ผู้เฝ้ายามเข้ามาอีกแล้ว โอเคค่ะ บันไดมัน เหมือนว่าจะมีขาดๆด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ต้องกระโดดไปอย่าให้ตก โอเค กระโดดไปเลย ทุกคนด่านนี้ยากมากเลย อันนี้คืออะไรอะแล้วก็กดปุ่มไปก่อนนะคะ เฮ้ย เราเริ่มใหม่เหรอ แล้วก็กดคันโยก แล้วก็ขึ้นไปนะคะ ขึ้นเหมือนลิฟต์เลยเฮ้ยทุกคนอันนี้คืออะไรเราก็กินเรื่อง speed ไป อือหือ เร็วมากเลย ว้ายตกอีกแล้ว อันนี้มันพลังหมดได้ใช่ไหม แล้วก็กระโดดไปอย่างรวดเร็วนะคะ นี่ด่านนี้ก็ยากอยู่นะทุกคน ไม่รู้ว่าจะตกตอนไหน อืม ตกอีกแล้ว โอเคค่ะ ไม่เป็นไร เราก็ต้องรีบกระโดด กระโดด กระโดดไปเรื่อยๆนะคะ มันเร็วมากเลยนะ แล้วก็กระโดด นี่ทุกคนเห็นเส้นชัยแล้วอุ๊ย ใกล้ถึงเส้นชัยแต่แล้วก็ตายนะคะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไร กระโดดไปเลย อุ๊ยฝั่งนี้ยาก แล้วก็กระโดดตรงกลางนะคะ กระโดดอุ๊ยตายอีกแล้ว ตายบ่อยจัง ด่านนี้ยากมากเลย โอเคค่ะ แล้วก็กระโดดไป กระโดด ทุกคนเราเห็น ประตูข้างหน้าแล้ว เห็นบันไดด้วย ครั้งนี้เราต้องไม่ตาย เรารอดแล้วทุกคนด่านเมื่อกี้ยากมากเลย แล้วก็ปีนบันได โอเคค่ะทุกคน ตรงนี้เราต้องทำอะไรบ้าง คืออะไรเนี่ยตำรวจหืมแล้วก็คุณยาย แล้วก็ สุดเจิด แล้วก็ ยามอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าเราต้องไปทางนั้นหรือเปล่า ทางนี้ประตูล็อก เราไปไม่ได้ เราต้องไปทางไหน อ๋อ ประตู ทุกคนมีให้กดปุ่มอีกแล้วเราก็กดปุ่มนะคะอันนี้ทำอะไรได้ อืมเอาไว้ทำอะไรนะ บันได เราต้องยกกล่องหรือเปล่า ยกกล่องไม่ได้ แต่เราหยิบบันไดได้ เราหยิบบันไดได้ โอเคค่ะทุกคน อันนี้คืออะไร สรุปเราต้องเดินไปทางไหน ทางนี้ วางไว้ก่อน อ๋อทุกคนเราเห็นท่อแล้ว เราก็ต้องเอาบันไดมาวางไว้ ตรงท่อ พอดีเป๊ะเลยแล้วก็ขึ้น ขึ้น ปีนไปอืม ปีนไป เราก็ต้องเปิดฝาท่อก่อนนะคะ แล้วก็ปีนไปเลย ตอนนี้เราอยู่ในท่อนะทุกคน ด่านนี้ยากมากเลย โอ้ เราหนีจากคุกยากมากเลย ตอนนี้เราก็เดินไป โอ๊ยพัดลมเป่า เราก็ปีนไปนะคะ โอเคค่ะท่อเราต้องกระโดดตรงท่อนะอย่าให้ตก อืมยากมากเลย ซับซ้อนไปหมดเลย แล้วก็ดูทางแป๊บนึงนะคะ โอเค เราก็ต้องกระโดดไปนะชีวิตจริงน่าจะตก โอเค ผ่านแล้ว เราก็ต้องเปิดอันนี้หรอ เรากระโดดไป กระโดดไม่ได้หรอเราตก โอเคค่ะ แล้วก็ไป กระโดดไม่ได้อีกแล้ว มันไม่ได้มีเลยให้กระโดดลงค่ะทุกคนเอากระโดดได้ หรือว่าเราต้องไปเปิดปุ่มอันนี้ ต้องไปเปิด ที่หมุนแน่เลยเราเห็นแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องลงไปก่อนนะคะ โอเค เห็นแล้วสีแดงตรงนั้น เรากระโดดลงไปได้ไหมอ่ะ ไม่ได้หรอ อืม เดี๋ยว ตอนนั้นเราลองอีกทีนึงนะคะทุกคน โอเค อ๋ออ๋อ เรากระโดดลงไปไม่ได้ เราต้องเปิดคันโยกแน่เลย เรากระโดดลง มันไม่ได้จริงๆใช่ไหม คันโยกมันอยู่ทางนั้น อุ๊ย มันไม่ได้จริงๆด้วย เดี๋ยวเราไปเปิดคันโยกตรงนั้นดีกว่าค่ะทุกคน เรากระโดดลงไปเลยนะ ไม่ตก แล้วก็เปิดคันโยก น่าจะเปิดหมดแล้ว เราตายอีกแล้ว ไม่เป็นไรค่ะเริ่มใหม่ได้ ทางนี้แน่เลยมีให้ปีนด้วย ตรงท่อนั้นปีนได้หรือเปล่า กระโดด ไม่ได้ เรารู้นะคะว่าตรงท่อนั้นมันปีนไม่ได้ แล้วก็จะไม่ปีน แล้วก็มุดไปแล้วค่ะทุกคน อืม เราทำความผิดอะไรไม่รู้นะ ถึงต้องมาติดคุก อุ้ยตรงนี้กระโดดยาก นั่นไงทุกคนเห็นท่อแล้ว แล้วก็มุดไปนะคะ มุดไปเลย เห็นเพื่อนด้วยอ่ะ เฮ้ยทุกคน เราต้องกระโดดอย่าให้ตกนะคะ กระโดดตามเพื่อนไปเลย เพื่อนตกแล้ว เราก็ตก โอเคไม่เป็นไร อืม เพื่อนตกเร็วจัง เราก็จะไม่ตกนะคะ ด่านนี้ยากมากเลย อืม ตกอีกแล้ว ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ได้ กระโดดไปเลยนะคะ กระโดดตามเพื่อนไปเลย เดี๋ยว อืม เพื่อนตก ทุกคน ผ่านแล้ว ผ่านสักที ว้าว เขาให้ทำอะไร อืม ผ่านง่ายขนาดนี้เลย นี่คือด่านอะไรคะ อุ๊ย เห็นพ่อครัวด้วย เขาจะมาฆ่าเราใช่ไหม ทุกคนตรงนั้นมีปืนด้วย เดี๋ยวเราต้องไปหยิบปืน นะคะ มันตียังไง เลือดเราเกือบหมดแล้ว ฆ่าเขายังไงอะ ยังยิงไม่เป็นเลย โอเค เลือดลดเกือบครึ่งแล้ว โห ฆ่ายากมากเลย เราจะผ่านด่านนี้ไหมเนี่ย ทุ ไม่ทันแล้วเราตาย เริ่มใหม่นะคะ ต้องไปหยิบปืน เอ้า เฮ้ยทุกคนมันมีให้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะยิงนะคะ ยิงใส่พ่อครัวเลย ยิงไม่เข้าสักนัด เดี๋ยวเราก็จะยิงนะคะ ยิงเลย เราต้องตายแน่เลย เราตายเลย โอเคค่ะทุกคนไม่เป็นไร ทุกคนเราจะเอาชนะพ่อครัวยังไงอ่ะเรายังยิงไม่เป็นเลย เราก็ลองยิงๆไปก่อนละกันนะ สลามทำให้วิ่งช้าขึ้นใช่ไหม ตรงนี้เฮ้ยทางตัน แล้วก็ยิงพ่อครัวไปก่อนนะคะ เรายิงแล้วนะทำไมเลือดไม่ลดเลย อืมตายแน่นอน แล้วก็ยิงไปนะคะ ทำไมพ่อครัวไม่ตายสักที เราต้องตายก่อนแน่เลย เราตายอีกแล้ว ด่านนี้ยากมากเลยค่ะทุกคน ทำยังไงจะชนะเนี่ย มาแล้วนะคะ แล้วก็ยิงไป เรายิงแล้วนั้นทำไมมันไม่โดน โอเคค่ะ เราต้องหนีก่อน หนี ยิง จะผ่านไหมเนี่ยด่านนี้ แล้วก็ยิงไปนะคะ ยิงไปเลย วิมีเพื่อนมาด้วย เพื่อนจะช่วยเราได้ไหมเนี่ย อืม เตือนไม่ลดเลย เราตายอีกแล้ว เอา เพื่อนหาย เอาเพื่อนยังไม่หาย เดี๋ยวเราก็จะยิงเพื่อนด้วยนะเอ้ยไม่ เดี๋ยวเราก็จะยิงพ่อครัว ยิงยากมากเลย รู้สึกว่าถ้าเราโดนสลามมันจะวิ่งช้าลงนะคะ นี่ เอาปาสลามใส่เขา แล้วก็ยิงไปเลยนะคะ โอ้โห ฆ่ายากมากเลย อืม เราจะตายก่อนไหมเนี่ย เรารู้สึกเหมือนจับทางได้นะ ทุกคนใกล้ตายแล้ว หมายถึงพ่อครัวนะ อืม ยิงไปเลย เดี๋ยวเราก็จะยิงนะคะ เมื่อไหร่พอกว่าจะตายเนี่ย โอ้ยใกล้ตายแล้ว เราต้องชนะ ทุกคน เรายิงแล้วนะทำไมเลือดไม่ลดเลย ด่านนี้ยากมากเลยค่ะทุกคน เราก็ยิงไปนะคะ โอเคเลือดกลับมาแล้ว เราชนะแล้วนะคะทุกคน ยากมากเลย ชนะสักที อันนี้คืออะไร เราต้องสไลด์ตามไปหรอ อู้เหมือนสไลเดอร์ ทุกคน เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ปีนบันไดนะคะแล้วก็ปีนไป เปิดประตู มีพัดอีกแล้ว อะไร เฮ้ยทุกคนมีเลเซอร์ด้วย คุกนี้ไม่ธรรมดา ป้องกันโจรหนี ทุกคนผ่านมาได้แล้วด่านเลเซอร์เมื่อกี้ นี่คืออะไรเนี่ย เราต้องปีนไปก่อนนะคะ อืมตก อืม เราต้องเอา เอ่มเขาเรียกว่า แท่งสีเทาๆโลหะ ลงไป นี่เอาไปทีละอันนะคะ และอันสุดท้าย แล้วก็กระโดดลงไป เขาให้วางทีละอันใช่ไหม อืม แล้วก็วางอันนี้ก่อนนะคะ ทุกคนด่านนี้ง่ายมากเลย และเราต้องไม่ตาย โอเคค่ะผ่านมาได้แล้ว ด่านนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ยิงไป โอ้โห ตำรวจเลือดเยอะมากเลย อืม เราจะรอดหรือเปล่า อืมตายอีกแล้ว ตายรอบที่หนึ่ง ไม่เป็นไรนะคะเราก็ จะยิงใหม่ ด่านนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วแหละ แล้วก็ยิงไปนะคะ ทุกคนมันยิงยากมากเลย เมื่อกี้เห็นเลเซอร์ เราก็พยายามยิงนะคะทุกคน ยิงยากมากเลย อุ๊ย ยิงเลเซอร์อุ๊ย ยิงปืน นี่ทุกคนเห็นไหม มันยิงอะไรอีกแล้ว ยิงลูกระเบิด เราก็สู้ใหม่นะคะ ด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายจริงๆ เพราะว่าเราจะไปนอนแล้วนะคะ ง่วงนอนแล้ว ตัวนี้ยิงยากมากเลย อืม ตัวนี้ยิงยากจริงๆนะคะทุกคน ใครเคยเล่นแล้วชนะบ้างยิงยากมากเลยโอ้ตายอีกแล้ว เราก็เริ่มใหม่นะคะ โอเคทุกคน เราคิดว่าเราเลิกเล่นเถอะ มันนานแล้ว บ๊ายบาย ทุกคน